สวัสดีค่ะ ฟาง Application Specialist จาก Gibthai ค่ะ วันนี้ฟางจะนำเสนอเครื่อง Colony Counter Quantica 500 Plus ค่ะ เครื่องนะคะมีดีไซน์ที่เรียบง่ายค่ะ มีขนาดกระทัดรัด รวมถึงเครื่องจะมาพร้อมกับเพจโคโลนีมาตรฐานนะคะ 2 เพจสำหรับใช้ในการ calibrate แล้วก็ตรวจวัดความแม่นยำของเครื่องค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ค่ะ ที่ช่วยให้สามารถประยุกต์ใช้กับงานที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ คือสามารถวัด clear zone ใน antibiotic ได้ค่ะ สำหรับหน้าต่างการใช้งานนะคะ ก็มีลักษณะที่สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็น เพจนะคะที่ถ่ายจากเครื่องค่ะ จากนั้นภาพค่ะจะเข้าสู่ซอฟต์แวร์ เราสามารถเลือกชนิดของอาหารได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารใสหรือว่าอาหารที่เติมเลือดค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมี Database ของ CLS และ EUCAST ค่ะ ซึ่งจะมีชนิดของ pathogen ที่หลากหลายนะคะ เพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการใช้งานของผู้ใช้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ทุกท่านก็ได้เห็นการทำงานของเครื่อง Quantica 500 Plus แล้วนะคะ ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ เรามี 2 เวอร์ชันนะคะ คือ Quantica 500 และ 500 Plus สามารถสอบถามเข้ามาที่ทาง Gibthai ได้เลยค่ะ